สวัสดีครับร้าน ทีเค โซล่าเซลล์ครับ วันนี้เป็นชุด อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอรอยด์ครับใช้สำหรับงานหนักโดยเฉพาะครับ ใช้ run แอร์ 9,000 BTU ได้ครับปั๊มน้ำบาดาลปั๊มน้ำ submerse หอยโข่งได้ครับผมตู้เชื่อมซักผ้าหุงข้าวตู้เย็นได้หมดครับผม ตัวนี้เราประกอบลงตู้สำเร็จรูปนะครับด้านหน้าก็จะมีแผงสวิตช์ไฟพร้อมใช้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดครับผมมีเบรกเกอร์กันฟ้าผ่าเบรกเกอร์แผงครบครับผม เดี๋ยวเราเปิดเครื่องขึ้นครับ ครับผม ครับเครื่องทำงานแล้วครับอุปกรณ์ทุกอย่างบรรจุอยู่ในตู้ครับสามารถ ใช้ไปเดินทางได้ครับผม นี่ครับเปิดเบรกเกอร์ขึ้นครับหลอดไฟติดครับเบรกเกอร์กันช็อตเราแถมหลอดไฟให้3หลอดครับ หลอดขนาด15วัตต์ครับ นี่ครับหลอดไฟสว่างมากครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ครับผม นี่ก็ต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ลิเธียม24โวลต์100แอมป์ครับผม ชุดนี้จะส่งไปที่กาฬสินธุ์นะครับลูกค้าใช้งาน นอนนานอนสวนครับใช้งานหนักๆได้สบายครับสนใจติดต่อได้ครับ ทีเค โซล่าเซลล์อำเภอหนองกี่ 080 343 3568 ขอบคุณมากครับ